ภาคพิเศษคืออะไรก็คือการเปิดห้องเรียนเพิ่มเติมจากภาคปกติ ส่วนใหญ่ก็จะเรียนนอกเวลาทำการปกติ แล้วความแตกต่างระหว่างภาคพิเศษกับภาคปกติคืออะไร ข้อที่ 1 คือเรื่องของค่าเทอมภาคพิเศษเนี่ยนะครับค่าเทอมเนี่ยจะอยู่ประมาณ 2 เท่าของภาคปกติ ซึ่งปกติค่าเทอมของภาคพิเศษก็จะเทียบใกล้เคียงนะครับกับมหาวิทยาลัยเอกชน แล้วภาคพิเศษเข้าง่ายกว่าภาคปกติไหมแค่มีเงินก็เข้าได้หรือเปล่า แล้วหลักสูตรของภาคพิเศษแตกต่างจากภาคปกติไหมมันเรียนง่ายกว่าหรือเปล่าทั้งภาคพิเศษและภาคปกติ จะใช้หลักสูตรเดียวกันมาตรฐานเดียวกัน แล้วเวลาเขารับปริญญาเนี่ยเขารับรวมกันไหมหรือว่าเขาแยกกันจบมาจากภาคพิเศษเนี่ยจะหางานยากกว่าคนจบภาคปกติไหมหลักสูตรภาษาอังกฤษกับหลักสูตรนานาชาติแตกต่างกันยังไง หลักสูตรภาษาอังกฤษมีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ จะไม่ได้มีการกำหนดสัดส่วนของนักศึกษาไทยกับนักศึกษาต่างชาติ ส่วนหลักสูตรนานาชาติมีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ มีการเรียนการสอนเป็นภาษาต่างประเทศอื่น ๆ ด้วย มีการกำหนดสัดส่วนนักศึกษาไทยและนักศึกษาต่างชาติ ค่าเทอมนะครับจะแพงกว่าภาคปกติหลายเท่า แพงกว่าภาคพิเศษเกือบถึง 2 เท่าด้วยกันนะ หลักสูตรทวิภาษาคืออะไร ก็คือสอนทั้ง 2 ภาษาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หลักสูตรควบปริญญาคืออะไร ก็คือเป็นหลักสูตรที่ได้เป็นปริญญาตรีควบกับปริญญาโทไปเลย มีทั้งแบบที่จบทั้งในไทยทั้ง 2 ใบ หรือบางที่ได้เรียนทั้งมหาวิทยาลัยในไทยและต่างประเทศสามารถเลือกได้เลย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ภาคปกติ ภาคพิเศษ ภาคสมทบ โครงการพิเศษ หลักสูตรภาษาอังกฤษ หลักสูตรนานาชาติ หลักสูตรทวิภาษา โครงการควบปริญญา มันคืออะไร สารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบถามใครจะตอบดี นั่นก็เพื่อน โน่นก็ครู นู่นก็พี่ แต่นี่โค้ชเอง วันนี้เรามาเคลียร์ข้อสงสัยกันครับ สวัสดีครับ น้องๆอยู่กับโค้ชพี่โจนะครับกับรายการนี่โค้ชเอง รายการที่จะมาตอบสารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบ และถ้าใครไม่อยากจะพลาดข้อมูลการศึกษาดีๆแบบนี้นะครับ ฝากน้องกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของ U Passion Group กันไว้ด้วยนะครับ เวลาที่เราเข้าไปดูข้อมูลหลักสูตรคณะและมหาวิทยาลัยนะครับเราอาจจะสังเกตว่าบางครั้งเนี่ยเราจะเจอนะครับมีการวงเล็บไว้ว่าเป็นโครงการพิเศษเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษบ้างล่ะหรือว่าเป็นหลักสูตรนานาชาตินะครับในหลาย ๆ โครงการนะครับบางคนอาจจะอ่านแล้วเข้าใจ แต่ก็มีชื่อบางชื่อนะที่ทำเรางงเหมือนกันนะครับอย่างเช่นพวกหลักสูตรทวิภาษา หรือว่าเป็นหลักสูตรควบปริญญานะครับมาเดี๋ยวนี้พี่จะเคลียร์ข้อสงสัยทั้งหมดให้ฟังนะครับ มาเริ่มกันที่ภาคพิเศษก่อนเลย ภาคพิเศษคืออะไร จริง ๆ แล้วนะภาคพิเศษก็คือการเปิดห้องเรียนเพิ่มเติมขึ้นมาจากภาคปกติ เพราะบางครั้งเนี่ยภาคปกติเนี่ยอาจจะรองรับนิสิตและนักศึกษาไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ที่จะเข้าเรียนนะครับ จึงมีการเปิดห้องเรียนเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ ซึ่งภาคพิเศษหรือภาคสมทบนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเรียนนอกเวลาทำการปกตินะครับ เช่น เรียนในเย็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์หรืออาจจะไปเรียนวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะครับ แล้วความแตกต่างระหว่างภาคพิเศษกับภาคปกติคืออะไร ที่เราเห็นเด่นชัดข้อที่ 1 เลยนะครับคือเรื่องของค่าเทอมนะฮะถ้าเป็นมหาวิทยาลัยรัฐบาลนะครับภาคปกติเนี่ยค่าเทอมจะอยู่ตั้งแต่ประมาณนะครับ10,000 ถึง 20,000 บาท ยกเว้นบางคณะอย่างเช่นทันตแพทย์จะมีค่าเทอมที่แพงไปกว่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นภาคพิเศษหรือภาคสมทบเนี่ยนะครับค่าเทอมเนี่ยจะอยู่ประมาณ 2 เท่าของภาคปกตินะครับก็คือจะอยู่ตั้งแต่ประมาณ 30,000 ต้นๆ ต้นๆนะครับจนถึง 50,000 กลางๆเลยนะครับเหตุผลที่ค่าเทอมต้องแพงกว่าเพราะอะไรนะฮะข้อที่1เลยนะครับเขาต้องจ้างอาจารย์เนี่ยครับนอกเวลาทำการจึงต้องมีการจ่ายค่าอาจารย์ที่แพงกว่าเหตุผลข้อที่2ก็คือภาคพิเศษภาคสมทบหรือกระทั่งโครงการพิเศษเหล่านี้นะครับจะไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลมหาวิทยาลัยจึงต้องจัดสรรงบประมาณนะครับให้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายตลอดทั้งหลักสูตรและโครงการนะฮะซึ่งปกติค่าเทอมของภาคพิเศษนะก็จะเทียบใกล้เคียงนะครับกับมหาวิทยาลัยเอกชนซึ่งจะอยู่ตั้งแต่ประมาณ 30,000 กลางๆถึง 70,000 บาทนั่นเองนะครับอีกเหตุผลหนึ่งนะครับสำหรับมหาวิทยาลัยที่เปิดการเรียนการสอนภาคพิเศษนะครับก็คือบางมหาวิทยาลัยออกนอกระบบแล้วจะมีเงินสมทบมาน้อยนะครับจึงต้องมีการเปิดภาคพิเศษเพื่อเป็นการเอารายได้เนี่ยมาช่วยเลี้ยงในภาคปกติด้วยนะครับแล้วสำหรับนะครับบางที่เนี่ยใช้คำว่าโครงการพิเศษซึ่งคำว่าโครงการพิเศษนะครับบางมหาวิทยาลัยก็หมายถึงภาคพิเศษนะฮะแต่โครงการพิเศษสำหรับบางมหาวิทยาลัยนะครับอาจจะหมายถึงโครงการพิเศษเลยจริงๆนะครับก็คือในภาคปกติเนี่ยไม่มีการเปิดการเรียนการสอนหลักสูตรนี้นะครับเปิดเพียงแต่โครงการพิเศษก็คือจะมีลักษณะเช่นเดียวกับภาคพิเศษนั่นเองนะครับหลายคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วภาคพิเศษเข้าง่ายกว่าภาคปกติไหมตอบเข้าง่ายกว่าหรือเปล่าแค่มีเงินก็เข้าได้หรือเปล่าพี่ไม่อยากใช้คำว่าเข้าง่ายกว่าแต่เกณฑ์ในการรับภาคพิเศษนะครับอาจจะมีการยืดหยุ่นมากกว่าภาคปกติยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเป็นเกณฑ์ของภาคปกติเนี่ยอาจจะรับเด็กที่เกรดเฉลี่ย 3.00 กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมปีที่ 6 แต่ถ้าเป็นของภาคพิเศษเนี่ยอาจจะเปิดรับกว้างกว่านั้นนะครับเกรดเฉลี่ย 3.00 เหมือนกันแต่ว่าเปิดรับทั้งเด็กที่กำลังศึกษาม.6 เป็นเด็กทางสายปวชนะครับหรือสายอาชีพรวมทั้งอาจจะรับเด็กซิลด้วยก็ได้นะครับแต่ก็อาจจะมีบางสาขาวิชานะครับที่อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของเกรดเฉลี่ยที่มีการยืดหยุ่นมากกว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นภาคปกติก็จะรับเกรดเฉลี่ย 3.00 แต่หากเป็นภาคพิเศษก็คือจะรับเกรดเฉลี่ยตั้งแต่ 2.5 ขึ้นไปก็มีครับ แล้วหลักสูตรของภาคพิเศษเนี่ยมันแตกต่างจากภาคปกติไหมมันเรียนง่ายกว่าหรือเปล่านะครับอันนี้พี่ตอบได้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักสูตรถ้าเป็นหลักคณะและสาขาเดียวกันนะครับทั้งภาคพิเศษและภาคปกติจะใช้หลักสูตรเดียวกันนะครับมีมาตรฐานเดียวกันแน่นอนนะครับบางวิชานะฮะอาจจะต้องมีการมาเรียนรวมกันระหว่างภาคปกติแล้วก็ภาคพิเศษนะครับรวมถึงบางวิชานะครับอาจจะมีการตัดเกรดร่วมกันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นน้องที่จบมาจากภาคพิเศษนะครับสบายใจได้เลยน้องจบมาด้วยมาตรฐานเดียวกับคนที่จบจากภาคปกตินะครับแล้วเวลาเขารับปริญญาเนี่ยเขารับรวมกันไหมหรือว่าเขาแยกกันรวมถึงคนที่จบมาจากภาคพิเศษเนี่ยจะหางานยากกว่าคนจบภาคปกติไหมนะครับอันนี้สบายใจได้อีกเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากเวลาที่น้องจบมานะครับในใบ transcript หรือว่าใบปริญญาบัตรอะไรก็แล้วแต่จะไม่มีการเขียนนะครับว่าน้องจบมาจากภาคพิเศษ หรือโครงการพิเศษใดๆนะครับก็จะเป็นวุฒิตามปกติเหมือนกับภาคปกติเลยนะรวมถึงเวลาที่น้องรับปริญญาน้องก็รับปริญญาร่วมกันนะครับสบายใจได้ มาถึงนะครับในส่วนของหลักสูตรภาษาอังกฤษกับหลักสูตรนานาชาติกันบ้างดีกว่านะฮะบางคนยังสงสัยอยู่เลยครับว่าหลักสูตรภาษาอังกฤษกับหลักสูตรนานาชาตินี่แตกต่างกันยังไงคืออย่างนี้ครับพี่อธิบายให้ฟังหลักสูตรภาษาอังกฤษหรือเราเรียกว่า EP นะครับก็คือมาจากคำว่า English Program เนี่ยนะครับ มันจะเป็นหลักสูตรที่มีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษนะครับและจะไม่ได้มีการกำหนดสัดส่วนของนักศึกษาไทยกับนักศึกษาต่างชาติ ส่วนใหญ่แล้วนะครับมหาวิทยาลัยหรือคณะที่กำลังจะเปิดหลักสูตรนานาชาติเขามักจะเริ่มต้นมาจากหลักสูตรภาษาอังกฤษแบบนี้ก่อนนะครับจนพัฒนาขึ้นไปเป็นหลักสูตรนานาชาติภายหลังส่วนหลักสูตรนานาชาตินะฮะนอกจากจะมีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะเขาก็ยังมีการเรียนการสอนเป็นภาษาต่างประเทศอื่น ๆด้วยนะครับรวมถึงมีการกำหนดสัดส่วนนะครับของนักศึกษาไทยและนักศึกษาต่างชาตินะครับส่วนเรื่องของค่าเทอมนะครับทั้งหลักสูตรภาษาอังกฤษและหลักสูตรนานาชาติเนี่ยจะอยู่ใกล้เคียงกัน และก็จะแพงกว่าภาคปกติหลายเท่านะฮะรวมถึงแพงกว่าภาคพิเศษเกือบถึง 2 เท่าด้วยกันนะพูดแบบนี้ไม่เห็นภาพเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างเป็นคณะเลยแล้วกันนะครับอย่างเช่นคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับภาคปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 17,300 บาท ภาคพิเศษเนี่ยจะอยู่ที่ 36,700 บาท ส่วนหลักสูตรภาษาอังกฤษและหลักสูตรนานาชาตินะครับจะอยู่ที่ 6,700 บาททั้งคู่เลยนะครับหรือตัวอย่างอีกคณะหนึ่งก็ได้นะครับก็คือคณะเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภาคปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 12,000 บาทนะส่วนภาคพิเศษเนี่ยจะอยู่ที่ 39,700 บาท หลักสูตรภาษาอังกฤษจะอยู่ที่ 64,200 บาท และหลักสูตรนานาชาติจะอยู่ที่ 72,200 บาทครับ ส่วนหลักสูตรที่เขียนว่าเป็นการเน้นการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ หรือกระทั่งหลักสูตรทวิภาษาคืออะไรนะครับ หลักสูตรเหล่านี้นะครับจะเป็นหลักสูตรที่มีการเรียนการสอนเป็นภาษาไทย แต่ว่าจะมีการเรียนการสอนบางรายวิชาเป็นภาษาอังกฤษ และใช้ชาวต่างชาตินะครับมาเป็นผู้สอนรวมไปถึงหลักสูตรทวิภาษาก็คือสอนทั้งสองภาษาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ มาถึงอีกหลักสูตรหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับเด็กยุคนี้นะครับก็คือหลักสูตรควบปริญญานะครับหรือภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า dual degree หรือคำว่า twinning degree นะครับหลักสูตรควบปริญญาคืออะไรก็คือเป็นหลักสูตรที่พอน้องเรียนจบมานะครับไม่ว่าจะเป็น 5 ปีหรือ 6 ปีเนี่ยก็จะได้เป็นปริญญาตรีควบกับปริญญาโทไปเลยนะครับอาจจะเป็นทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทสาขาเดิม หรืออาจจะเป็นปริญญาตรี 1 สาขา และปริญญาโทอีก 1 สาขาก็ได้นะครับจะมีทั้งแบบที่จบทั้งในไทยนะครับทั้ง 2 ใบเลยนะอย่างเช่นหลักสูตรของที่จุฬานะครับก็จะมีเลยนะหลักสูตรแพทยศาสตร์ควบกับวิศวกรรมชีวเวชนะฮะน้องเรียน 6 ปีนะครับได้ปริญญาตรีเป็นแพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับและจะได้ปริญญาโทเป็นวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมชีวเวชด้วยนะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับหรืออย่างเช่นของที่ธรรมศาสตร์เนี่ยก็มีหลายหลักสูตรที่น่าสนใจนะยกตัวอย่างเช่นของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี ก็จะมีทั้งหลักสูตรบัญชี และหลักสูตรบริหารนะครับซึ่งน้องสามารถเรียน 5 ปีนะครับจบได้ปริญญาโทเลยจากปกติน้องต้องเรียนปริญญาตรี 4 ปีใช่ไหมกับปริญญาโทอีก 2 ปีรวมกันเป็น 6 ปีนะครับแต่ในที่นี้นะครับน้องจะเรียนปริญญาตรีเพียง 3 ปีครึ่งแล้วก็เรียนปริญญาโทอีกปีครึ่งนะครับจบออกมา 5 ปีได้ปริญญาโทนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าน้องเรียนไปแล้วแล้วน้องรู้สึกว่าไม่เอาละ3 ปีครึ่งเสร็จปุ๊บพอแล้วไม่อยากต่อโทน้องสามารถเลือกเป็นฝึกงานอีกครึ่งปีนะครับแล้วก็จบ 4 ปีนะครับได้ปริญญาตรีพร้อมกับเพื่อนๆตามปกติได้เลยนะครับหรือบางที่นะครับเปิดหลักสูตรควบปริญญานะที่ได้เรียนทั้งมหาวิทยาลัยในไทยและต่างประเทศอย่างเช่นนะครับหลักสูตรนะ TEP ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ย่อมาจาก Twinning Engineering Program นะครับเป็นหลักสูตรของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะ2 ปีนะครับน้องจะเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ประเทศไทยนะครับ และอีก 2 ปีที่เหลือนะครับ น้องก็จะสามารถเลือกได้นะครับที่จะไปเรียนกับมหาวิทยาลัยคู่สัญญาที่ต่างประเทศ ซึ่งเลือกได้ถึง 3 choice เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น The University of Nottingham ที่ประเทศอังกฤษ The University of New South Wales ที่ประเทศออสเตรเลีย หรือกระทั่ง KU Leuven นะครับที่ประเทศเบลเยียมสามารถเลือกได้เลย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็เคลียร์กันไปให้หายสงสัยกันแล้วนะครับกับข้อมูลหลักสูตรสาขาวิชาที่พี่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับแต่ถ้าน้องยังมีคำถามอะไรหรือว่าคณะไหนอยากให้พี่มาตอบนะครับสามารถเขียนเพิ่มเติมมาที่คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลย และถ้าน้องไม่อยากพลาดข้อมูลการศึกษาดีๆแบบนี้นะครับพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องของ U Passion Group กันไว้ด้วยนะครับสารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบถามใครจะตอบดี นั่นกับเพื่อนโดนก็ครูนู่นกับพี่ แต่นี่โค้ชเอง วันนี้โค้ชพี่โจขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าไปแล้วบาย